อันนี้เจ้าที่กทมมาตีเส้นให้แล้วนะครับ ถนนศาลาธรรมสพดูจากตรงนี้ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะฮะ รถก็สามารถมาแล้วก็จะรู้ได้แล้วว่าตรงนี้เอ่อห้ามขับเร็วนะครับ ที่สำคัญก็ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าศานนท์ท่านผู้ว่าชัชชาติที่ไม่เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ไม่เป็น ทางม้าลายทิพย์อีกต่อไปตอนนี้มีแล้วนะครับ รถจะหยุดกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ใหม่เอี่ยมนะฮะอันนี้ ไม่ใหม่นะครับนะรถรถอยู่ตรงนั้นนะฮะ แวบแวบอยู่ตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะรถมาแล้วนะฮะนี่ตีเส้นไปถึงตรงนู้นแล้ว ถนนใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เข้าใจว่ามีความสับสนทางงบประมาณหรืออะไรสักอย่างเนี่ยทำให้ถนนทำเสร็จก่อนที่ทางม้าลายจะเสร็จนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือสามแยกนะครับสามแยกเข้าไป โรงเรียนวัดปุศาลาธรรมสพห้าแปดนะครับ นี่นะฮะผลงานกทม อันนี้ก็เป็น บี เอ็ม เอ Feeder นั่นแหละ แต่ก็มีคนแบบมาโฆษณางานไปเคลมงานคนอื่น ช่างมันเถอะเครียดบอกว่าใครนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวว่าเป็นดราม่งดราม่าไม่เอาละ เขาทำเสร็จแล้วนะครับ โอเค